กลัฟกองทัพไมกี้เผยความลับถ้ามีคนรักจะเป็นแฟนแบบไหน ว้าวซ่ามาก เมื่อสามนักแสดงจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพรุ่นสองกลัฟคณาวุฒิไมกี้ปณิธาน กองทัพพีคมาขึ้นรถโชว์เสียงละมุนสด ใสที่สะกดใจละลายไปทั้งคันรถเผยความลับถ้ามีคนรักจะเป็นแฟนแบบไหนกันนะ พร้อมเล่าเหตุการณ์อายที่สุดในชีวิตในรายการวอดอวอแวร์ปกติร้องเพลงกันบนรถไหมฟังเพลงแบบไหนกัน กองทัพพีคชอบร้องครับผมจะฟังทั้งหมดเลยมีช่วงหนึ่งฟังเพลงอินเดียก็มีหรือพวกเคป๊อป เกาหลีอย่างวง บี ที เอส หรือ เอ็น ซี ที ก็มีชอบหลายคนมากดูเพื่อให้เป็นแรงบันดาลใจ กลัฟคณาวุฒิเอาจริงๆส่วนใหญ่ปกติผมจะชอบฟังเพลงแรปมากกว่าถ้าสากลก็จะเป็นพวกทราวิสสกอตเดรกไมกี้ปณิธานผมจะฟังเป็นเพลงสมัยก่อนยุคก่อนเลยครับอย่างคาร์เพนเตอร์เพราะพ่อแม่ฟังด้วย ไมกี้เคยคิดจะออกอัลบั้มบ้างไมกี้ตอนนี้ยังครับแต่ก็ไม่แน่ๆหัวเราะถ้ามีแฟนคิดว่าตัวเองจะเป็นแฟนแบบไหนไมกี้ปณิธานอาจจะน่ารำคาญหัวเราะเป็นคนที่ขี้เล่นอาจจะจุกจิกจุกจิกอยู่ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ชอบทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ผมว่าแฟนผมน่าจะเหนื่อยครับ กลัฟคณาวุฒิผมน่าจะนิ่งๆเพราะไม่ใช่คนโรแมนติกหรือว่าชอบแสดงออกอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าผมเป็นคนติด skinship แบบนั่งกินข้าวก็มีจับแขนอะไรแบบนี้ กองทัพพีคถ้าสนิทกันก็จะอ้อนๆหน่อยครับเป็นสายอ้อนถ้าต้องนึกถึงหนึ่งเหตุการณ์อายที่สุดในชีวิตกลัฟคณาวุฒิตอนนี้ประมาณป ศูนย์จุดสาม พอดีตอนเลิกเรียนผมปวดอึก็รีบเก็บของเก็บอะไรเพราะว่าไม่ไหวแล้วสรุปไม่ทันครับก็เลยขี้แตกในห้องน้ำใส่กางเกงหัวเราะ ด้วยความที่เด็กก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็ถอดกางเกงในแล้วก็ล้าง แล้วก็ถือกางเกงในตัวนั้นไปนั่งในโรงอาหารรอแม่มารับหัวเราะเพราะไม่รู้ว่าจะเอากางเกงในตัวนี้ไปไว้ไหนดีด้วยความที่เด็กด้วยครับ ไมกี้ปณิธานตอนนั้นช่วงม.ปลายเรียนรอดอครับผมไปเข้าค่ายแล้วก็ผมไปอาบน้ำแล้วก็ทำกางเกงร่วงลงไปในท่อน้ำก็เลยไปยืมกางเกงนอนเพื่อนมาใส่แล้วก็นอนหลับไปในถุงนอนของผมปรากฏว่าผมตื่นมาแล้วผมฉี่แตกเพราะผมฝันว่าเข้าห้องน้ำแล้วมันเป็นกางเกงเพื่อนไม่ใช่กางเกงผมคือเข้าปิดไฟหมดแล้วคือถ้า ใครตื่นจะโดนทำโทษผมก็เลยต้องพยายามเปลี่ยนกางเกงในถุงนอนหัวเราะแล้วก็ต้องเอากางเกงที่เปียกชุ่มนั้นเก็บไว้แล้วไปบอกเพื่อนว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ไปซักให้เองแต่เพื่อนก็ยังจะคะยั้นคะยอเอาคืนให้ได้เราก็บอกไม่เป็นไรไรจนตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะเพื่อนคนนั้นเพราะเราเก็บกลับบ้านไปซักแล้วค่อยมาคืนเพื่อนกองทัพพีคจะคล้ายๆพี่กลัฟเลยตอนนั้นอยู่หมู่สองแล้วเป็นวันที่สอบเราก็ทำข้อสอบไปได้สักพักหนึ่งเวลาปวดท้องเหงื่อมันจะออกก็รู้สึกมันไม่ใช่ละเลยขออนุญาตครูไปเข้าห้องน้ำเขาก็บอกว่าอีกนิดเดียวขอเวลาอีกสิบนาทีจะเสร็จแล้วฮึบได้ไหมสักพักเหงื่อเริ่มไหลพรากมันเริ่มวูบวูบไม่ไหวแล้ว ก็เลยบอกครูครับขอร้องละไม่ไหวแล้ว ครูก็บอกโอเคไปไปไปแต่ระหว่างที่เดินไปความรู้สึกมันเหมือนก้าวขาไม่ออกแล้วสักพักแล้วมันก็ไหลออกมาหมดเลยหัวเราะเราก็เดินจนถึงห้องน้ำแล้วมันเป็นกางเกงในตัวโปรดด้วยเราก็ลองล้างเองอะไรเองแล้วก็รู้สึกว่ากางเกงในตัวนี้ทิ้งไม่ได้ก็เลยขอครูห่อถุงกลับมาบ้านสามารถติดตามวอดอวแวร์ได้ที่ช่องทาง Facebook Woody YouTube Woody วันอังคารเวลา สิบเก้านาฬิกาคลิกชมย้อนหลัง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช วอช วี เท่ากับ ซี วี ห้า อิลฟี่แอปขีดล่าง channel เท่ากับ Woody เครื่องหมายสี่เหลี่ยมกลัฟคณาวุฒิเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไมกี้ปณิธานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกองทัพพีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมข่าววันนี้